แล้วถ้าร่างกายของเรา ขาดคอลลาเจน สภาพเราจะเป็นยังไงบ้างคะ ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ถ้าพบกับ Bim นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ เย็นชื่นใจนะคะ แล้วก็ อร่อยสดชื่นค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับสาวๆนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผิวค่ะ สุขภาพความสวยความงามของสาวๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆหรือว่าสาวๆนะคะ ก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะ Bim ก็จะมาพูดในเรื่องของ คอลลาเจน ทุกคนอาจจะคุ้นหูกันดีนะคะ ว่า Collagen คอลลาเจนคือจะได้ยินกันเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะทางการแพทย์หรือว่าตามท้องตลาดต่างๆนะคะ เพราะว่าคอลลาเจนก็เป็นส่วนประกอบในร่างกายของเราด้วยนั่นเองค่ะ แล้วถ้าร่างกายของเรา ขาดคอลลาเจน สภาพเราจะเป็นยังไงบ้างคะ ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ บางท่านนะคะอาจจะมองว่าคอลลาเจนนั้นนะคะไม่สำคัญค่ะ แล้ววันนี้นะคะมาดูกันค่ะว่าคอลลาเจนนั้นนะคะ จะสำคัญยังไงกับร่างกายของเราค่ะคอลลาเจนคือเส้นใยโปรตีนชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกาวค่ะ เกาะยึดส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะคะ เป็นองค์ประกอบหลักของผิวหนัง ขน และเส้นผมนั่นเองค่ะ ช่วยให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่น คงกระชับ เต่งตึง เรียบเนียนนะคะ พบมากบริเวณข้อกระดูก กระดูกอ่อน รวมถึงเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายของคนและสัตว์ด้วยนั่นเองค่ะ เมื่อเรารับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ปลา หรือผลิตภัณฑ์จากนมเข้าไป โปรตีนนั้นนะคะจะถูกย่อยสลายจนแตกตัวค่ะ และก่อตัวใหม่ขึ้นมาเป็นโปรตีนที่ช่วยในกระบวนการรักษาแผล ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ เสริมสร้างความแข็งแรง ความยืดหยุ่น และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนัง ซึ่งนั่นก็คือคอลลาเจนนั่นเองนะคะ ในช่วงอายุ 20 ต้นๆ ร่างกายของเรานั้นจะมีคอลลาเจนประกอบถึง 75% เลยค่ะ แต่ปัจจัยต่างๆรอบตัวเรานั้นนะคะ ก็ทำให้คอลลาเจนนั้นนะคะ ไม่เพียงพอสำหรับร่างกายค่ะ เช่น รังสี UV จากแสงแดดค่ะ ความเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ สูบบุหรี่ และรวมไปถึงการรับประทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่ด้วยนั่นเองค่ะ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะทำให้ร่างกายของเราได้รับคอลลาเจนไม่เพียงพอนะคะและทำให้ผิวหนังของเรานะคะเกิดการหย่อนคล้อยเกิดริ้วรอยตามมาค่ะโดยเฉพาะอายุ 30 ปีขึ้นไปนะคะการสังเคราะห์ใยโปรตีนชนิดนี้นะคะก็จะลดลงถึงปีละ 1.5% เลยค่ะเรียกว่าร่างกายของมนุษย์นะคะผลิตคอลลาเจนน้อยลงตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ และเมื่อร่างกายของเรานะคะคอลลาเจนไม่เพียงพอก็เกิดการผิวหนังหย่อนคล้อยเกิดริ้วรอยตามวัยนะคะที่เราเคยได้ยินกันนะคะรวมไปถึงนะคะตามข้อต่างๆนั้นนะคะขาดความยืดหยุ่นนะคะและบริเวณข้อต่อต่างๆนั้นก็เริ่มไม่แข็งแรงค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าวันนี้ร่างกายของเราขาดคอลลาเจนไปนะคะสภาพของเราจะเป็นยังไงนะคะยิ่งภาวะและปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะที่ทำให้เราสูญเสียคอลลาเจนก่อนวัยอันควรนั้นนะคะหุยบางคนเคยได้ยินไหมคะว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาดู แก่กว่าอายุใช่ไหมคะโหยพูดแก่แล้วมันเจ็บใจมากๆเลยนะคะไปถึงข้อต่อต่างๆด้วยคราวนี้นะคะจะลุกจะนั่งก็โอดโอยเลยนะคะ ดังนั้นนะคะคอลลาเจนจึงจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับร่างกายของเราค่ะนอกจากประโยชน์ด้านการบำรุงชะลอความเสื่อมของผิวหนังแล้วนะคะ ยังเป็นเส้นใยโปรตีนชนิดที่มีประโยชน์อีกมากมายค่ะที่หลายคนนึกไม่ถึงเลยนะคะนั่นก็คือการนำประโยชน์มาใช้ทางการแพทย์ค่ะเพื่อรักษาโรคเกี่ยวกับข้อต่อกระดูกค่ะอาการเจ็บหลังการผ่าตัดนะคะลดอาการปวดและความเสื่อมภายในค่ะ คอลลาเจนนะคะจะพบมากในเนื้อเยื่อกระดูกและข้อต่อต่างๆของร่างกายค่ะ คอลลาเจนถูกดูดซึมผ่านลำไส้และสะสมไปในกระดูกอ่อนได้นะคะมีกลไกการทำงานที่ช่วยให้ผู้ป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับข้อต่อเช่น ข้อเสื่อมเข่าเสื่อมและโรคเกี่ยวกับกระดูกมีอาการดีขึ้นนะคะ และด้วยเหตุนี้นะคะทุกวันนี้นะคะหลายคนนะคะจึงหันมาสนใจคอลลาเจนกันมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะเสริมเข้าไปให้กับร่างกายของเราค่ะเพราะว่าเมื่ออายุเราเพิ่มมากขึ้นคอลลาเจนในร่างกายของเรานั้นนะคะก็ลดน้อยลงนะคะร่างกายของเราไม่สามารถผลิตได้ทันนั่นเองนะคะก็จะเสื่อมลงตามวัยนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะมากมายหลายชนิดนะคะตามท้องตลาดค่ะ และ Bim ก็มีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการเลือกคอลลาเจนนะคะมาฝากทุกท่านด้วยค่ะวันนี้ เพื่อให้การรับประทานได้ผลดีสุดนะคะและปลอดภัยองค์การอาหารและยานะคะแนะนำว่าควรรับประทานคอลลาเจนสายสั้นนะคะเพราะร่างกายสามารถดูดซึมได้ดีกว่าชนิดสายยาวค่ะและสามารถทานเป็นอาหารเสริมได้ถึง 5,000 ถึง 7,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะแต่ไม่เกิน 10,000 มิลลิกรัมนะคะ ปัจจุบันยังคงมีคอลลาเจนในรูปแบบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจำนวนหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบชนิดเม็ด ชนิดผงละลายน้ำ ชนิดน้ำบรรจุขวดนะคะ รวมถึงผสมอยู่ในอาหารและเครื่องดื่มต่างๆค่ะ ทั้งนั้นนะคะ ปริมาณที่คอลลาเจนผสมอยู่ในนั้นนะคะ ก็จะไม่เท่ากันค่ะ การรับประทานคอลลาเจนให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั้นนะคะ มีอยู่ 3 วิธีง่ายๆเลยค่ะ 1. ดื่มน้ำมากๆค่ะ คอลลาเจนนั้นต้องการสารละลายการดูดซึมเข้าร่างกายนะคะ หากร่างกายได้รับน้ำในปริมาณไม่เพียงพอร่างกายก็ไม่สามารถดูดซึมคอลลาเจนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนั่นเองค่ะ 2. รับประทานวิตามินซีควบคู่ไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของวิตามินซีก็จะดีมากๆเลยค่ะ วิตามินซีมีส่วนช่วยในการดูดซึมของคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดเราควรรับประทานคอลลาเจนควบคู่ไปกับอาหารที่มีวิตามินซีสูงค่ะ 3. รับประทานขณะท้องว่างค่ะสำหรับ Bim เองนะคะ Bim ก็ชอบรับประทานตอนก่อนนอนหรือว่าตื่นมาตอนเช้าเลยนะคะ เพราะท้องของเรานั้นนะคะว่างไม่มีอาหารนะคะ มาสกัดกั้นการดูดซึมค่ะ ทราบกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าคอลลาเจนนั้นนะคะสำคัญอย่างไรกับร่างกายของเรานะคะโอ้โหความสวยความงามทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆนะคะ ไม่มีใครแน่นอนค่ะที่อยากจะแก่ใช่ไหมคะ หน้าตาเหี่ยวย่นริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ดังนั้นนะคะก็อย่าลืมเสริมคอลลาเจนให้กับร่างกายของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Bim ก็มีคอลลาเจนตัวหนึ่งนะคะ อยากจะมาแนะนำค่ะ นี่ตัวนี้เลยค่ะคอลลาเจนอิมินค่ะอิมินคอลลาเจนนี้นะคะ มีคอลลาเจนนะคะ สูงถึง
10,000 มิลลิกรัมเลยค่ะ
1 กล่องนะคะ อัดแน่นเต็มๆเลยค่ะ นี่ แล้วตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ แล้วจะมาชิมแล้วก็บอกทุกคนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ แต่ Bim ทานมาแล้ว1สัปดาห์นะคะ รู้สึกว่าผิวนะคะ ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ผิวหน้านะคะ แล้วก็ผิวกายนะคะ ก็เรียบ มีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ปกตินะคะ ถ้าผิวเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราขีดไปแบบเนี้ย เราก็จะเห็นรอยขาวใช่ไหมคะ ถ้าผิวของเราที่ขาดความชุ่มชื้นนะคะ ถ้าเอาเล็บขีดไปแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบขาวๆนะคะ แต่อันนี้เราขีดไปเลยค่ะ ไม่มีนะคะ อันนี้แสดงว่าผิวของเรานั้นนะคะ ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ค่ะ ใน1ซองนี้เราจะได้อะไรบ้าง ประโยชน์เข้มข้นใน1ซองมากๆเลยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีนะคะ ถึง 3,500 เท่าเลยค่ะ คอลลาเจนนะคะ จากปลาน้ำจืดค่ะ ที่มีการดูดซึมมากกว่าปกติ 3-4 เท่าเลยค่ะ มีสารสกัดจากรำข้าวนะคะ เพื่อเพิ่มการบำรุงร่างกายอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ วิตามินต่างๆนะคะ ที่คัดมาจากหลากหลายประเทศค่ะ กลูต้าสกัดจากยีสต์ค่ะ เป็นนวัตกรรมของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ รวมไปถึง Q10 ค่ะ ที่ถูกแปลงให้อยู่ในรูปของ QH นะคะ เพื่อดูดซึมได้ทันทีค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ต้องแปลง Q10 นะคะ ให้เป็น QH ก่อนค่ะ ร่างกายถึงจะนำไปใช้งานได้นะคะ และทุกอย่างที่พูดไปนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ อยู่ใน1ซองนี้เลยนะคะ ซองเดียวนะนะคะ ได้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินหรือว่าคอลลาเจนนะคะ รวมไปถึง Q10 ต่าง ๆ นะคะ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามทั้งนั้นเลยนะคะ และเราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ ว่าคอลลาเจนมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ดังนั้นนะคะ เราไม่ควรปล่อยร่างกายของเราให้เหี่ยวแห้งไปตามวัยค่ะ สามารถชงได้ในน้ำเย็นจัดเลยนะคะ ไม่ว่าน้ำจะเย็นจัดแค่ไหนนะคะ ก็สามารถชงได้ค่ะ ละลายรวดเร็วมากเลยนะคะ คอลลาเจนบางตัวนะคะ ก็ไม่สามารถละลายได้ในน้ำเย็นนะคะ Bim เคยซื้อมาทานนะคะ แล้วพอเราใส่น้ำเย็นไปอะค่ะ จะละลายยากมากๆเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่ละลายแล้วนะคะ ว้าว ละลายง่ายมากเลยค่ะทุกคน น้ำเย็นจัดนะคะ ก็สามารถละลายได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ มีส่วนผสมนะคะ จากผลไม้หลายๆชนิดด้วยนะคะ มีวิตามินเยอะ อันนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปกินวิตามินซีเพิ่มแล้วค่ะ ตัวเดียวจบเลยค่ะ อร่อยอะค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ไม่แสบคอนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ จะใช้สารให้ความหวานนะคะ แทนน้ำตาลค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่อยากเสริมคอลลาเจนนะคะ สามารถทานได้เลยค่ะ เย็นชื่นใจนะคะ แล้วก็ อร่อยสดชื่นค่ะ คอลลาเจนอิมูนนะคะ เป็นอีกหนึ่งคอลลาเจนนะคะ ที่ Bim เลือกทานค่ะและ Bim ก็ทานเองนะคะ ไป 7 วันนะคะ 7 วันที่ Bim ทานไปนั้นนะคะ Bim รู้สึกว่าผิวของ Bim นะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ จากผิวแล้วนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมเล็บนะคะ ให้แข็งแรงด้วยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะลองทานคอลลาเจนอิมินดูนะคะ ก็สามารถนะคะสั่งซื้อได้ที่เพจคอลลาเจนอิมินได้เลยค่ะเดี๋ยว Bim จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สามารถไปสั่งซื้อจากทางเพจโดยตรงเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ การที่เราจะเลือกรับประทานคอลลาเจนนั้นนะคะ หรือเลือกรับประทานอะไรก็ตามค่ะ ที่เป็นอาหารเสริมนะคะ เราควรเลือกรับประทานอาหารเสริมที่ได้รับการรองรับนะคะ จากมาตรฐานต่างๆค่ะ รวมไปถึงนะคะ มีวันเดือนปีหมดอายุด้วยค่ะ และก็มีเลขหมายแจ้งจดแล้วก็อย.ชัดเจนนะคะ นี่นะคะเราจะเห็นโอ้โหบอกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จึงทำให้ Bim มั่นใจแล้วก็กล้ารับประทานนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะรับประทานอาหารเสริมยังไงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายของเราค่ะ ให้ครบ 5 หมู่ในแต่ละวันนะคะ และออกกำลังกายนะคะ สม่ำเสมอตามความเหมาะสมของร่างกายค่ะ รวมไปถึงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมนะคะ ร่างกายของเราให้แข็งแรงรวมถึงผิวพรรณความสดใสผิวพรรณเปล่งปลั่งให้กับร่างกายของเราด้วยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ อยากให้ Bim ทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าอาหารอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้ว Bim จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ